ด้ามจับตรงนี้จะเป็นพลาสติกนะคะ และแต่ตรงที่ใส่ใบมีดนะคะ จะเป็นสแตนเลสนะคะ สแตนเลสเลย วิธีใส่ใบมีดนะคะ ให้ดึงตรงข้างหลังตัวล็อกของของอ่าด้ามมีดโกนออกนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้อ่า แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เปิดตรงนี้ออก ค่ะอ่าใส่ใบมีดให้ตรงล็อกอย่างนี้นะคะ อ่า เสร็จแล้วก็ดันอีกตัวนะคะ มา มา มาปิด อ่า ค่ะ เสร็จแล้วก็ดันตัวข้างหลังนะคะ อ่า เพื่อจะให้ใบมีดอยู่ทรงนะคะ เพื่อไม่จะไม่ให้มันหลุด จะเป็นแบบนี้ ขนาดจะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ซอมอค่ะ ขนาดจะอยู่ที่ สิบห้า ซอมอค่ะ